ในที่สุดเฮาก็ได้ดินที่เฮาต้องการครับพี่น้อง พี่อ้ายมาบ้านเนาะ ก็เลยได้พากันไปซื้อเอาดินเนาะครับ ดินกระสอบเขียวนี่แหละครับพี่น้อง แนวมันดีเนาะครับ อันนี้ก็เป็นร้านประจำเนาะครับพี่น้อง ร้านใหญ่ๆครับพี่น้อง ทางออกทรายมูลไปยโสครับพี่น้องครับ ตกไปกระสอบละบ่กี่บาทหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ แปดสอบร้อยเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าถูกอยู่ดอกครับพี่น้อง ได้มาสี่สิบกระสอบครับ เพิ่นก็แถมให้สองกระสอบครับ อันนี้เฮาก็ไปหาเอาขี้แกบมาใส่เนาะครับเนาะ ขี้แกบที่เฮาเอามาผสมเนาะครับ เอามาใส่ผสมนี่ก็สิเป็นขี้แกบเก่าเนาะครับเนาะ เก่าส่ำใดได้แฮ่งดีครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอามาผสมกับดินเพาะปลูกเนาะครับ เตรียมดินปลูกนี่ก็บ่ได้ยากดอกครับพี่น้อง ก็สิมาผสมแกบแล้วก็ผสมดินที่เฮาซื้อมาเนาะครับ นี่แหละครับดินที่เฮาซื้อมาเป็นหยังคือจั่งมักเด้อครับ มันสิออกสีดำๆแบบนี้ครับพี่น้อง เฮามาผสมแกบมันก็สิได้สัดส่วนที่เหมาะสม ผสมแบบนี้เฮาก็สิได้หลายถุงพร้อมครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเอ่ออวยดอกครับพี่น้อง มันดีอีหลีครับ ดินอันนี้เนาะ ดินอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเองผสมเองเด้อครับ ทางสวนเพิ่นก็ได้ครับพี่น้อง ได้ไปเห็นแล้วคิดว่าแม่นเพิ่นรับมาเนาะ อันนี้เพิ่นก็ให้คนงานเพิ่นผสมนะครับพี่น้องครับ เฮาก็มาผสมอีกเทื่อนึงมันก็สิได้หลายครับ อันนี้เฮาว่าเฮาสิมาผสมดินไว้แล้วก็ว่าสิกรอกถุงไว้แต่ใส่เอ่อหมากฝรั่งกิมจูเนาะครับพี่น้อง สั่งกิ่งมันมาครับ ก็เลยว่าสิเอามาซ้ำไว้ก่อนเนาะ ฝากติดตามไปเรื่อยๆนี่นะครับพี่น้องว่าสวนเฮาสิมีอิหยังไว้แต่อยากแต่กินแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ พอกินก็กินครับพี่น้อง มีหลายก็ขายครับ ห้าบาทสิบบาทเอาเบิดครับพี่น้องครับ พอได้เอ่อมื้อนึงได้ร้อยสองร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคเด้อครับ อยู่นำบ้านเฮาเนาะ บ่หาแต่ว่าสิไปหาได้เงินหลายดอกครับ มื้อละร้อยสองร้อยนี่ก็ถมเทไปแล้วล่ะครับ ขอให้แต่มันได้เนาะ มีแต่ว่าสิได้สิได้ จักแม่นสิได้จั่งใดล่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปพู้นเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เฮาก็สิมาเตรียมถุงเนาะครับเนาะ เอาอัดใส่ถุงไว้ซะก่อนนั่นล่ะครับพี่น้อง ว่าสิเอาไว้แต่ใส่บักนาวแหน่ บักฝรั่งกิมจูแหน่นะครับพี่น้องครับ ฝรั่งกิมจูเฮาก็สิสั่งกิ่งมันมาหลายกิ่งเด้อครับพี่น้อง ห้าสิบกิ่งเนาะครับเนาะ ส่วนบักนาวของเฮาก็โอ้ยบ่แม่นสิหลายอยู่บ่ครับพี่น้อง บ่แม่นสิหกสิบเจ็ดสิบกิ่งพู้นบ่เนาะครับ รวมถึงอย่างอื่นนำเนาะครับเนาะที่เฮาตอนไว้ครับ ก็เลยสิมาเตรียมถุงไว้เนาะครับ มื้อนี้ก็ได้ประมาณเก้าสิบกว่าถุงประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ยังบ่พอเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาเฮ็ดเพิ่มครับ สิเอาประมาณสามร้อยถุงประมาณนี้แหละครับ ส่วนแกบเนาะครับที่ใส่มื้อนี้ก็ใส่ไปสองกระสอบครับ ส่วนการผสมก็แล้วแต่มักครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ใส่เอ่อดินพร้อมปลูกไปประมาณเจ็ดถุงครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ